นักวิชาการทั้งหลาย ออกมา วิพากษ์วิจารณ์กันทำให้ประชาชนสับสนมากเลยเนี่ยตกลงจะยังไงกันแน่ มหาลัยหนึ่งก็ว่ายังไงก็ผิด อีก ศาสตราจารย์ไอ้ด็อกเตอร์อีกคนหนึ่งที่เป็นอิสระ ก็ว่าถูก ยังไงกันแน่เนี่ยเอาที่แน่ๆเลยกกต.น่ะรับรองผลออกมาก่อนดีกว่ามั้ง จะดึงเชงไปถึงไหนจะรอให้ ไอทีวีกลับมาเป็นสื่อต่อเหรอ จะให้ไอทีวีกลับมาเป็นสื่อใหม่และจะได้เล่นพิธา ว่าที่นายกง่ายๆเหรอโอ้ยสับสนกันไปแล้วเนี่ยคือเอาไงกันแน่เนี่ย สงสารเด็กมหาลัยบางมหาลัยนะที่อาจารย์แม่งขัดแย้งกันเองจบมาไม่รู้จะทำยังไงจะเอายังไงกันแน่ทนายเดชายังไงก็บอกว่ายังไงก็ไม่ผิด นักกฎหมายอันดับหนึ่งของประเทศไทยทนายเดชาบอกว่าไม่ผิดยังไงก็ไม่ผิด สับสนกันเหลือเกินสวัสดีครับ